สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ชายคนกลางของครอบครัวอากาอินะครับในช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงใหม่ของช่องก็คือช่วง สืบเสาะเจาะมูฟวี่ครับ เป็นช่วงที่เราจะเอาเรื่องราวใน เดอะมูฟวี่ ที่ผ่านมาแล้วมาพูดคุยกันก็ประเดิมคลิปแรกด้วย เดอะมูฟวี่ 1 กันเลยนะครับ ขอเชิญรับฟังได้เลยครับ
ยอดนักสืบจิ๋วโคนัน คดีปริศนาระเบิดระฟ้า
ยอดนักสืบจิ๋วโคนัน เดอะมูฟวี่ 1 คดีปริศนาระเบิดระฟ้า เป็นตอนพิเศษฉายโรงตอนที่ 1 ของภาพยนตร์การ์ตูนชุดยอดนักสืบจิ๋วโคนัน เข้าฉายครั้งแรกที่ประเทศญี่ปุ่นในวันที่ 19 เมษายน ปีค.ศ. 1997 โดยในเดอะมูฟวี่ภาคนี้จะเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของชิราโทริ นินซาบุโร่อีกด้วย สำหรับเรื่องราวในภาคนี้นะครับ เปิดเรื่องมาจะเป็นคดีคดีหนึ่งที่เกิดขึ้นที่คฤหาสน์คุโรคาวะ โดยเจ้าของบ้านคุโรคาวะไดโซนั้นถูกฆาตกรรมจากการโดนตีที่หัว ตำรวจได้พบกับ Dying Message ที่ก่อนที่เขาจะตายได้ทิ้งเอาไว้ เป็นตัวอักษรบนแป้นพิมพ์ 3 ตัวคือ JUN ในคดีนี้มีผู้ต้องสงสัย 3 คนคือคุโรคาวะมินะคุณนาย คุโรคาวะไดสุเกะลูกชาย และนากาซาวะมานามิแม่บ้าน โคนันได้ใช้เข็มยาสลบยิงใส่โมริโคโกโร่และใช้เครื่องแปลงเสียงไขคดีในนามของโคโกโร่นิทรา โดยการไข Dying Message JUN นั้น ถ้าเปลี่ยนตัวอักษรกลับไปเป็นตัวภาษาญี่ปุ่น จะได้เป็นคำว่ามานามิ และคนร้ายก็คือนากาซาวะมานามิแม่บ้าน โดยหลักฐานเป็นเลือดที่ติดอยู่ที่ถุงเท้าซึ่งตรงกับรอยเลือดที่หายไปในที่เกิดเหตุ ส่วนเหตุผลที่ทำก็คือเพื่อแก้แค้นให้สามีที่ตายไป เพราะคุโรคาวะผ่าตัดผิดพลาด เพราะในคืนนั้นคุโรคาวะดื่มเหล้าหนักมาก และเข้าทำการผ่าตัด เธอจึงทำการเข้ามาเป็นแม่บ้านในบ้านของคุโรคาวะ และทำการฆาตกรรมในวันครบรอบวันตายของสามี วันต่อมาที่บ้านของดร.อากาสะ โคนันได้รับจดหมายแปลกๆที่จ่าหน้าถึงคุโดชินิจิ เป็นจดหมายเชิญไปงานปาร์ตี้น้ำชาจากโมริยะเทจิ สถาปนิกชื่อดัง แต่ตัวโคนันนั้นไม่สามารถไปในนามของคุโดชินิจิได้ จึงได้โทรบอกรันและเอาจดหมายไปฝากไว้ที่สำนักงานนักสืบ โดยจะให้พวกรัน ลุงโมริ และโคนันไปแทน รันได้ตอบตกลงโดยมีข้อแม้ว่าชินิจิจะต้องไปดูหนังกับเธอในคืนวันที่ 3 พฤษภาคม โดยจะเป็นการดูหนังโต้รุ่งเรื่องตำนานแห่งด้ายแดง ซึ่งพอเข้าวันที่ 4 รันจะให้ของขวัญวันเกิดกับชินิจิ โดยที่ทำแบบนี้ก็เพื่อเป็นการเตือนชินิจิ เพราะเขานั้นเป็นพวกที่ชอบลืมวันเกิดของตัวเอง และรันได้ถามชินิจิว่าชอบสีอะไรระหว่างสีแดงกับสีฟ้า ชินิจิก็ได้ตอบไปว่าชอบสีแดง โดยที่ตอบไปแบบนั้นก็เพราะว่าสีแดงเป็นสีที่รันชอบนั่นเอง ต่อมาโคนัน รัน และลุงโมริได้มาที่คฤหาสน์ของโมริยะเทจิตามคำเชิญ โดยโมริยะเทจินั้นเป็นสถาปนิกชื่อดังที่ชื่นชอบการออกแบบแบบสมมาตรหรือ symmetry ที่ด้านซ้ายกับขวาจะเหมือนกันทั้งหมด โมริยะเทจิได้เชิญให้พวกโคนันเล่นเกมไขปริศนาที่เขาทำขึ้น โคนันสามารถแก้ไขปัญหาได้ และได้รางวัลเป็นการเข้าไปดูแกลเลอรี่ส่วนตัวของโมริยะ โดยในแกลเลอรี่นั้นรันได้เห็นสถานที่ตึกเบกาซิตี้ที่เธอกำลังจะไปดูหนังอยู่ในแกลเลอรี่ด้วย จึงได้พูดออกไปว่าเธอจะไปดูหนังกับชิจิที่ตึกนี้ในคืนวันที่ 3 โดยตึกนี้นั้นก็เป็นผลงานการออกแบบของโมริยะเทจิด้วยนั่นเอง และเวลาก็ผ่านไป วันที่ 3 พฤษภาคมก็มาถึง รันได้ออกไปเตรียมซื้อของขวัญวันเกิดให้กับชิอิจิ โคนันจึงไปยังบ้านดร.อากาสะเพื่อที่จะคิดว่าจะทำยังไงกับวันนี้ดี ระหว่างนั้นในทีวีได้มีข่าวว่ามีคนร้ายขโมยเชื้อเพลิงระเบิดจากโรงงานไปเป็นจำนวนมาก จากนั้นโคนันก็ได้รับโทรศัพท์แปลกๆที่โทรมาหาชิอิจิบอกว่าตัวของเขานั้นเป็นคนที่ขโมยระเบิดไป และโทรมาบอกว่าให้รีบไปยังสวนสาธารณะเรียวจิริมแม่น้ำเทมุสึเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นพวกเด็กๆตายแน่ เมื่อโคนันได้ไปถึงก็พบว่าพวกกลุ่มนักสืบเยาวชนกำลังเล่นเครื่องบินกันอยู่ ซึ่งเป็นเครื่องบินที่บรรทุกระเบิดเอาไว้ โคนันจึงรีบจัดการกับเครื่องบินบรรทุกระเบิดนั่นทันที หลังจากนั้นคนร้ายก็ได้โทรมาอีกรอบ และบอกว่ามีระเบิดอีกลูกอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าเบกะ หลังจากที่โคนันไปถึงก็ได้พบระเบิดแล้วก็ได้ทำการนำระเบิดไปกำจัดทิ้งในที่ที่ไม่มีคนอยู่ แต่ด้วยแรงของระเบิดโคนันจึงโดนพัดปลิวไปชนกับต้นไม้และสลบลง ต่อมาโคนันก็ได้ตื่นขึ้นในโรงพยาบาลของตำรวจ และได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้พวกโคโกโร่และสารวัตรเมงุเระฟัง สารวัตรเมงุเระจึงได้ตั้งข้อสงสัยว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนที่มีความแค้นกับคุโดชินิจิ จึงนึกย้อนไปถึงคดีของผู้ว่าโอคามาโตะของเมืองนิชิตามาจิที่ถูกจับเพราะขับรถชนคนเสียชีวิต ทันใดนั้นเองคนร้ายก็ได้โทรเข้ามาอีกครั้ง โดยครั้งนี้บอกว่าเขาได้วางระเบิด 5 ลูกเอาไว้ที่รถไฟสายโทโตะ โดยหากว่าไฟวิ่งด้วยความเร็วน้อยกว่า 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็จะระเบิด และเมื่อพระอาทิตย์ตกดินมันก็จะระเบิด โดยคำใบ้ในครั้งนี้ก็คือจุดที่วางระเบิดเป็นจุดที่ X ของ XX ของสายโทโตะ โดยโคนันได้ไขปริศนาได้ว่าจุดที่วางระเบิดของรถไฟคือบนรางรถไฟ จึงใช้เสียงของชินิจิบอกให้สารวัตรทราบ และทำการกู้ระเบิดได้สำเร็จ จากนั้นเมื่อมาทำการทบทวนเหตุการณ์คดีต่างๆดูแล้ว ก็ได้พบว่าสถานที่เกิดเหตุทั้งหมดเป็นผลงานการออกแบบของโมริยะเทจิ โคนัน โคโกโร่ สารวัตรเมงุเระ และหมวดชิราโทริ จึงรีบเดินทางไปที่บ้านของโมริยะทันที โดยคนร้ายในคดีทั้งหมดนี้ก็คือมริยะเทจินั่นเอง โดยที่เขาทำแบบนั้นเพราะว่าเขาต้องการทำลายงานออกแบบของตัวเองในช่วงอายุ 30 และเหตุที่เขาเครียดแค้นคุโดชิอิจินั้น ก็เพราะว่าคุโดชิอิจิเป็นคนที่ทำให้ผู้ว่าโอคาโมโตะแห่งเมืองนิชิตามาจิถูกจับ แผนการสร้างเมืองใหม่ที่เขาออกแบบไว้นั้นจึงไม่ได้ถูกสร้างขึ้น หลังจากถูกจับกุมมริยะได้บอกว่าสิ่งที่เขาอยากทำลายมากที่สุดยังเหลืออยู่อีกที่ ก็คือตึกเบกาซิตี้ที่รันนัดชิอิจิเอาไว้นั่นเอง โคนันจึงทำการชิงแบบแปลนระเบิดจากโมริยะ และรีบไปยังตึกเบกาซิตี้ทันที ที่นั่นหลังจากเกิดระเบิดระลอกแรกแล้ว รันและคนอื่นๆก็ได้ติดอยู่ในตัวอาคาร โคนันได้เข้ามาจนถึงหน้าทางเข้าที่พัง จึงได้โทรบอกรันด้วยเสียงของชิอิจิ ว่าให้ลองหาระเบิดที่วางไว้ในอาคารดู และรันก็ได้พบระเบิดใส่เอาไว้ในถุงกระดาษ จึงให้รันทำการกู้ระเบิด โดยเขาจะเป็นคนบอกใบ้ตามแบบแปลนที่ชิงมาจากโมริยะ เมื่อทำครบขั้นตอนตามแบบแล้ว แต่ระเบิดก็ยังไม่หยุด และเหลือสายไฟอยู่อีก 2 เส้น คือสายสีแดงและสายสีฟ้า ในขณะที่เวลายังเดินอยู่นั้น นาฬิกาบอกเวลาเที่ยงคืนก็ดังขึ้น
ชินิจิ
ฮะ
Happy Birthday ชินิจิ ก็ฉันน่ะ อาจจะไม่ได้พูดแล้วก็ได้นี่นา
รัน
เมื่อถึงช่วงสุดท้าย โคนันจึงบอกให้รันตัดสีที่ชอบได้เลย หากระเบิดก็จะตายไปด้วยกัน และสุดท้ายรันก็ได้ตัดสินใจ ตัดสายสีฟ้า แทนที่จะเป็นสายสีแดงที่ชอบ ทำให้เวลาระเบิดหยุดลง และทำการกู้ระเบิดได้สำเร็จ สำหรับสาเหตุที่รันเลือกที่จะตัดสายสีฟ้าแทนที่จะเป็นสีแดงนั้น เพราะรันไม่ต้องการที่จะตัดด้ายแดงที่อาจเชื่อมรันกับชินิจิเอาไว้นั่นเอง และเรื่องราวของ เดอะมูฟวี่ นี้ก็ได้จบลง โดยเพลงปิดของเรื่องนี้จะมีชื่อว่า Happy Birthday ขับร้องโดยเคียวโกะ ก็ขอจบสืบเสาะเจาะมูฟวี่ในตอนที่ 1 เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หากมีความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างได้เหมือนเดิมนะครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องพี่ชายคนกลางเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ